คาดว่าจะกวาดเก็บให้เกลี้ยงเลยครับ
ตัวนั้นก็ได้นะ500 1,000ก็ซื้อเบอร์ที่ว่า
ได้นายเมื่อวานเขากวานไปหมดกวานไปหมดเลยนาย 1,500 2,000
มีไหมมีไหม
1,500 2,000